เอาชิดกันหน่อยชิดกันหน่อยชิดกันหน่อย
ได้ไหม
ได้ได้ได้
ลงเหรอ ได้ไหม
ใครมีสองสิ่งกันด้วยสองสาม
ใครจะลงอ่ะ
ชื่อของ
ใครจะดึงลงอ่ะ
โอเคอ่ะ
พี่จอยดึงลงไหมไหม
อะไรนะคะ
เห็นแต่หัวน้องดึงลงข้างล่างอ่ะเออ ทั้งแถบเลย อ่าโอเคอ่ะฟังข่าวฟังข่าว
เออไม่เป็น
ได้ไหม
ดึงเลย
อ่าโอเคขอบคุณ
อ๋อ
นะคะ
นะอุ้ย
เลยไม่น่าออนไลน์แล้วสาว
แล้วเดินเข้ามาหน่อยจ้ะ
อ๋อลายเดียวเลยลอย
ดึงเลยดึงเลยออนไลน์
อ่ะไอ้ได้เดินเข้ามาหน่อยจ้าโอเคได้เลย
ลอย
งานสาวๆที่มานะงาน Pop Mart ค่ะเป็นยังไง
ห้าสี่สามสอง ร่วมงาน POPMART สยามเซ็นเตอร์วันนี้ครับ ใครก่อน
ค่ะ วันนี้ก็มาร่วมงานเปิดตัวสาขาใหม่ของ Pop Mart ที่สยามเซ็นเตอร์ค่ะ หนูตื่นเต้นมาก เพราะว่าหนูเป็นแฟน Pop Mart แบบแฟนตัวยงเลยต้องพูดอย่างนี้
สุดๆค่ะ
<laughs> ของของที่แบบว่าอยู่ในห้องตอนนี้บางกล่องยังไม่ได้แกะเลยก็มีค่ะ
คอลเลคชันอะไรคะที่เราแบบว่า
เออเราชื่นชอบอะไร
โหจริง ๆ หนูชอบหลายตัวมากลาบูบูหนูก็จะมีเยอะอยู่ค่ะ แล้วก็มีฮิโรโนะหนูก็มีเยอะเพราะว่าชอบแบบชอบ
ฮิโรโนะน่ารัก
character มากน่ารักมากค่ะใช่
น่ารัก
ใช่ค่ะ วันนี้หนูตื่นเต้นมากเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆหนูอาจจะไม่ได้เป็นแบบแฟนหรอกเฮ้ยต้องซื้อต้องซื้อแต่ว่าแฟนคลับส่งมาให้เยอะมากแล้วเหมือนเราอินไปด้วยเราก็เลยชอบไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ได้มาก็ยิ่งชอบเข้าไปอีกค่ะ
อ่าเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องนอนเต็มแน่
มีตัวไหนที่เราชื่นชอบเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ชอบ Skullpanda ค่ะ แล้วก็ชอบฮิโรโนะเหมือนกัน
อ่าเดี๋ยวน่าจะล้นห้องแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวของการอายน่าจะล้นห้องแล้วนะมีที่นอนไหม
เท่
หนูเพิ่งซื้อตู้มาใหม่ <laughs> มันต้องซื้อแล้วค่ะ ไม่งั้นไม่มีที่เก็บจริงๆค่ะ
ๆใช่ค่ะ
แล้วมาวันนี้นี่คือมีเล็งตัวไหนไว้ไหมคะ
รีบไปยังไอ้จุ่มไปยัง
เปิดตัวของบ้าน
อาอายังไม่หยุดมองเลยค่ะตั้งแต่เดินเข้ามา
ก็น่ารักหลายตัวมากเลยค่ะ
ใช่น่ารักมากเขามีหลายแบบมีแบบห้อยเป็นพวงกุญแจมีเป็นแบบถืออย่างนี้เลยก็ได้อะไรเงี้ย
หนูเล็งตัวนี้แล้วกันค่ะ
ซี เอฟ ไปไหมอะไรวันนี้ ซี เอฟไหมจ๊ะ
อาบอกว่า เดี๋ยวเดินกลับเลยด้วยอันนี้
เดินกลับเลยไม่เปลี่ยนชุดแล้ว
เออ
เดี๋ยวเราชวนแฟนๆมาช้อปปิ้งที่นี่หน่อยไหมคะ
ค่ะก็แฟนๆทุกคนนะคะโฟไอสามารถมาเลือกช็อปได้ที่นี่จริงๆ เพราะว่ามันก็อยู่ในเมืองเนาะแล้วก็คิดว่าใครหลายๆคนก็น่าจะมาเดินสยามบ่อยก็สามารถแวะเข้ามาได้อย่างที่แบบพี่เขาบอกเลยว่า
ใช่
Pop Mart สนุกแน่นอน
ใช่ มีน้องตัวใหม่ด้วยข้าวเหนียวมะม่วงก็อย่าลืมมาดูน้องน่ารักมาก
มีซิงเกิลใหม่เพลงใหม่ อ่า
เพลงใหม่เรา
ค่ะ ก็เรามีอัลบั้มล่าสุดค่ะเป็นอัลบั้มโกลนะคะ มีทั้งหมด ห้า เพลง แล้วก็มีเพลงใหม่อีกชื่อเพลง โอ โอ ค่ะ ก็สามารถฟังได้ที่ช่อง YouTube โฟร์อีฟ
อ่าล่าสุดที่ไป ที่มีการขึ้นคอนเสิร์ต
อ๋อใช่ค่ะ
เลิศมากอันนั้นเป็นยังไงบ้างความรู้สึกมันเป็นแบบว่าที่แบบเวทีหลากหลายและใหญ่มากแต่คนมาหาแบบเยอะด้วย
ค่ะ ก็ไปงาน Head in the Cloud ค่ะที่อเมริกาเนาะ ตื่นเต้นตอนนี้ยังแบบรู้สึกว่ามันเป็นงานที่เปิดโอกาสใหม่ๆให้สำหรับ โฟร์อีฟ มากๆ คือ ถ้าทุกคนได้เห็นในคลิปแรกๆเราไปเงี้ยอาจจะแบบไม่ได้มีคนรู้จักเราเยอะขึ้น แบบไม่ได้รู้จักเราตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยแต่พอเราแบบได้โชว์ได้
อ่า
perform เริ่มมีคนแบบพูดถึงเรามากขึ้นในสายอินเตอร์เริ่มมีแฟนๆอินเตอร์มาคอมเมนต์มาพูดถึงเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณมากๆ
ดีใจมากเลยค่ะ ที่แบบเหมือนเราได้เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยไปโชว์ที่นั่น แล้วก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เราคนดูเขาแบบเดินเข้ามาชมเราฟังผลงานเราจริงๆ โดยที่เขาไม่ได้รู้จักเราเลยอะไรเงี้ยก็ดีใจมากค่ะ
มันยิ่งใหญ่มากเลยแล้วเป็น festival ที่แบบเหมือนแบบเป็นเวทีเยอะด้วยอ่ะ แล้วเราเป็นแบบต่างชาติแล้วเป็นเด็กน้อยไป
ใช่ค่ะ
อ่ะ moment ที่แบบพอทุกคนแบบว่า enjoy ไปกับเราตรงนั้นอ่ะ feel เรายังไงบ้าง
โหคือตอนแรกไม่ได้คาดหวังเลยค่ะ เพราะว่ามันมีหลายเวทีเนาะ เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเออเขาจะต้องเดินมาดูเราที่เวทีนี้อะไรเงี้ย แต่พอมันเป็นภาพที่คนเริ่มทยอยมาดูโชว์เราเริ่มแบบพยายามตะโกนพยายามหายไปกับเรา มันก็เป็นภาพที่ตื้นตันนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะแบบอยากเห็นเราอีกในครั้งหน้าหน้า
อืม
แต่เราไม่เหมือนไปครั้งแรกกันแล้วนะ
โอ้ย
เราดูเก่งมากเลยทีแบบ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแต่จริงๆแล้วพวกหนูขาสั่นมากเลยนะคะข้าง
ตื่นเต้นมาก
ข้างล่างนี่คือถังออกซิเจนเตรียมแล้วล่ะค่ะ
แต่เหมือนกับหลายๆคนก็ชมนะว่าอยู่บน stage ทุกคนมีแบบเอกลักษณ์ของตัวเองตอนแนะนำตัวแต่ละคนก็คือแบบโอ้โหเออยังไงซิเราได้มาดูย้อนหลังเป็นยังไงบ้าง
คือจะบอกว่าตอนวันจริงอะค่ะพอพวกหนูโชว์เสร็จด้วยระยะเวลาที่แบบ live stream เขาจะสามารถเอาโชว์ของเราไปลงได้เป็นไลฟ์สดเนี่ย มันจะ delay
ดีเลยประมาณ
กลายเป็นว่าพวกหนูลงเวทีมาพวกหนูมานั่งดูโชว์ตัวเองตั้งแต่ต้นได้ ใช่ก็เหมือนเช็คไปด้วยแบบเฮ้ยสิ่งนี้มันเกิดขึ้นนะ
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช่ค่ะ ก็สนุกมากค่ะ enjoy แล้วก็เต็มที่นะ moment ตรงนั้นมาก
เราเห็นว่าที่ช่วงที่เราเดินไปโชว์ชวนคนมาดูเวทีเราด้วย เออ ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างไปแนะนำตัวกับแฟนๆที่นั่น
อ๋อ เรามีโอกาสได้มาที่งานก่อนหนึ่งวันที่เราจะโชว์ค่ะ ก็มีไปดูว่าเฮ้ยเขาเป็นแฟนคลับใครบ้างนะ ที่น่าตกใจก็คือมีคนทักพวกเราด้วยแบบว่าวันเราไปอีกวันหนึ่งแล้วก็มีคนแบบเอ้ยพวก
ๆอืม
you ใช่ โฟร์อีฟ หรือเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูนะอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจค่ะดีใจ
อ่ะคอนค่ายเข้าคอนค่ายเลย เอ็กซ์โซคอนเสิร์ตใกล้แล้วเป็นไงบ้างเป็นอะไรบ้างเมื่อกี้แท็ก
ค่ะ ใช่ค่ะ
spoil แล้วนะ
เฮ้ยเธอ spoil ว่าอะไรคะ
แค่ spoil ว่าอะไรคะ
เฮ้ยแพ
อุ้ยอะไรอ่ะ
ท
แล้ว
แพทพูดอะไรอ่ะ
เอาเท่าที่พูดได้
อ่า
เราเราจะ อะไรเพิ่มเติมไหมหรือ
อืม
ค่ะก็ เอ็กซ์ โอ โอ Multiverse เป็นคอนรวมค่ะศิลปินในค่ายของพวกเราค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็
เออ
ตั้งแต่โทอีตั้งแต่โทอียังไงซิ
เอาเป็นว่าอะไรที่ยังไม่เคยได้เห็นด้วยตาตัวเอง ถ้าคุณมาดูคุณก็จะได้เห็นนะคะ
เออ
สามคำคนละสามคำให้กับคนเรียกถึงด้วย spoil แบบสามคำ
หนึ่งสองสาม
หนูได้หนึ่งคำแล้ว
อ่าหนึ่งอ่าอ่าพูดหนึ่งพูดคนละค่ะพูดไปก่อน
เออ
นาน
นานจริง
นาน
ช็อตมาก
นาน แยก
อุ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
อะไรอ่ะ
เอาแล้วคนสุดท้ายคนสุดท้ายคนสุดท้าย
มีความหมายแฝงอะไรยังไงหรือเปล่า
คนสุดท้าย
ต้องให้ทุกคนไปวิเคราะห์กันเองว่าเอ้ยแยกยังไง
แยกอะไรแยกอะไร
แยกอะไรหรือเปล่า
ครบเลยเหรอครบเหรอครบ
เออ
เป็นน้ำมาแต่
สวยอยู่สวยอยู่
สุดท้าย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 
เอออะไรดีอ่ะ
ตอบ
อื
ตอบ
ม
จบ อะไรดี
เอาเลย
ว้าวอะไรก็ว่าอะไรก็ได้อะไรก็ได้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย จบหนึ่ง
ว้าว
ว้าว
ดี
เออ
เดี๋ยว
เออแล้วมัน
มาชวนชวนหน่อยดีกว่า
เออฝากเชิญ
เออฝากชวน
ชวนให้แบบ
ชวนหน่อย
ชวนชวน
แฟนๆมาแล้วลองความพิเศษนี้
ค่ะก็ ยังซื้อบัตรได้ใช่ไหม
เออ
ใช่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 ยังซื้อได้อยู่
ยัง ยังซื้อบัตรได้อยู่นะคะ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ Multiverse นะคะ มารอดูกันว่า Multiverse นี้เนี่ยมันถ้ามันมาเจอกันอ่ะมันจะวุ่นวายขนาดไหน
มันจะเป็นยังไงว่า อยากอยากให้มาจริงๆค่ะ เพราะว่ามันพิเศษมากจริงๆรวมถึงตัวพวกเราด้วยขนาดซ้อมอะไรเงี้ยยังรู้สึกตื่นเต้นที่แบบเฮ้ยถ้าคนดูได้ดูโชว์นี้มันน่าจะสนุกมากแน่เลยค่ะ
ใช่
ก็อยากให้ทุกคนมาเจอกันเยอะนะคะ
โอเค
โอเค
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บ
อ่ะสองสามต้อง
อ่ะ
อ่ะต้องมีลูกต้องมีลูกหนึ่งสอง โอเคครับ
นะขอบคุณนะ
ต้องต้องไปนะคะหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
<laughs>